มีการจำเสียงไม่ได้ด้วย มีการบอกไม่ใช่ด้วย
ไม่ปกติอ่ะ ปกติต้องใช้เสียงสองอะต้องไม่ใช้เสียงหนึ่งอะต้องใช้เสียงหนึ่งจำไม่ได้
เอ่อเช็คคนแล้วนะครับ กินอาหารกินยาให้เรียบร้อยนะครับ
เสียงยังไงอ่ะทำเสียงยังไง
เสียงแบบอ้อนหนุ่มอย่างเงี้ยนะเฮ้ยแบบที่วันก่อนเนี่ยเขาก็ฮือฮาทั้งดิสอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ได้อะ
เจ็บเจ็บ
ไม่เชื่อผู้หญิงคนเดียวที่เข้ามาจะเป็นต้องด้วยเหรอ
ไม่ตอนแรกนะมดดูนะตอนแรกคิดว่าวาเนี่ยคือต้องปลอมตัวมาครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหเหมือนกันซะทุกอย่างยกเว้นผม
ฮะ
ผมต้องยาวกว่า
อ๋อ
เออทรงผมก็ทรงเดียวกันตาก็คล้ายกันอีกใส่แมสที่ดูไม่ออก
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เตรียมเข้านะ
ไม่
เนี่ยต้องเข้ามาคุยหน่อยต้องหนุ่มๆจะแบบมี power
ไม้คนนึงไม้เขาตียัง
ไม่เอาอ่ะ
พี่มดโอ้โห
ตีนะใช่ไหม
หนึ่งนาทีก่อนเริ่มครับ กินอาหารกินยาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ช่วยดูตำแหน่งหน่อยนะครับ
เนี่ยต้องมาคุยหนุ่มจะได้มีกำลังใจ
โอ้ยที่บอกเป็น
โอ้ใจฟูเลย
อีกหนึ่งนาทีจ้า
ไม่น่ากินถั่วเลย คอแห้งมากเลยตอนนี้
น้ำด่วนยังทัน น้ำเสร็จแล้วเข้ามา
เอาเอาวีต่อครับ
เอาวิต่อครับเอาวิต่อ
เข้าครับเข้าเข้า
ขออาบน้ำหน่อยเพราะเหนียวตัวมากเลย
กินไม่รู้ถั่ว
วันนี้จับจอจับเสียมอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ถั่วหรือผงชูรสเนี่ยคันหิวน้ำสุดๆเพิ่งไปกินข้าวกลับมาเลย เออเราอยู่สีม่วงนะครับหนึ่ง
หนึ่งก็ไปขวาไปสองตำแหน่ง
เพียววันนี้จองหนึ่งตี้นะเพียววันนี้ผมเล่นด้วย
โอเคของก๊อต
เอาเลยไปพระ
อย่าหัวร้อนนะมันไม่ดีมันดับเดี๋ยวบาป
พิวถ้าพิวตีหินไม่ได้พิวสลับกับบูหน่อยทันป่าวะเนี่ยสลับตีกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
สีฟ้าเยอะสีฟ้าเยอะ
สองกิวแล้วเนี่ย
สีฟ้าเยอะอีกแล้วเราตีกันสองกิวอีกแล้วอย่าเออสองกิวนี้เราต้องแผนทำไงนะลืมเจาะบ้านเขาใช่ไหม
ก่อนไปปาดหินเขาก่อนถ้าตีหินไม่ได้พิวสลับกับบูหน่อยสลับหน่อยพิวเองอยู่กับพี่เอขอ
พี่บูอยู่ที่อะไรอ่ะ
ไอพิว
พิวอยู่พิวมาตี้พี่
สามวอแล้วนะเปลี่ยนมาหลายวอแล้วนะ
บูบูบูขอมา
ไม่ก็สลับกับสลับกับปูไง
บูอยู่สิบเจ็ดบูอยู่กับพี่แล้วบูไม่ได้อยู่กับพี่
ไม่ก็สลับไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อพี่และอยู่ไหนวะเนี่ย
เขาเขา
เนี่ยเนี่ยผมปิดผมปิดชั้นคิว
นับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วสิบห้าวิบัฟไปเรียบร้อยครับ ปาดหินให้ได้นะ
เราเราวิ่งหัวสีฟ้าเลยวิ่งหัววิ่งหัวสีฟ้าเลยสีฟ้าเยอะจัดเยอะสุดแล้ว
เอ้ย
มี
เกิดเสมอเขา
คนหนึ่งนะ
เรานะเยอะ
เฮ้ยไม่
เขามีคนหนึ่งนะ
เออสีสีแดงแม่งไอ้นี่ว่ะสีแดงมันน้อยอ่ะเราต้องไปชนสีฟ้าว่ะสีเขียวพอมีคนบ้างนิดหน่อย ผมวิ่งไปชนสีฟ้าเลยแล้วกัน
วันนี้ขอที่หนึ่งนะ
ขอที่หนึ่งเราไปเราไปเราไปชนสีเขียวที่เดียวพอเราไปชนสีเขียวที่เดียวพอที่เหลือเราไปชนสีฟ้าเลยครับ
โอ้โอ้ยโอ้โห
ล้มอยู่นะเราอะล้มอยู่นะ ผลักดันไปหน่อย
เราโดนสีเขียวตีเหรอ
ปิดเหรอ
โอ้ย ป่ะ
ผลไม้มาแล้วนะ
ไปไปเสาไกลตีหนึ่งครับไปเสาไกลตีหนึ่งไปเสาไกลตีหนึ่ง
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปเลยครับวาง skill มาใจเย็น
ปิดปากขวดไว้แล้วก็รอบอสมาฮะ ไม่มีใครชุบใช่ไหมจะได้ไปเกิด
ไปเสาไกลตีหนึ่งนะ กลางว่างครับกลางว่างกลางว่างนะกลางว่างกลางว่าง
เฮ้ย เหมือนเขาจะแรงอยู่นะ
เฮ้ยสีฟ้าเข้ามายึดแล้วนะ
สีฟ้าเยอะ
ระวังบ้านนะครับระวังบ้านนะ
เอ็ม วี พี เกิดตรงไหนครับ
เอ็ม วี เอ็ม วี ครับ
โอ้โห เฮ้ยมีมีเซลด้าด้วยว่ะเซลด้าเอส
บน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 
เอ็ม วี พี อยู่บนอยู่บน
บอสอยู่บนบอสอยู่บน ได้ปะโอเคขาสวยครับเอ่อ
ได้แล้วมันไม่มีใครขึ้นมา
ปิดรูไว้ปิดรูไว้
ปิดรู
ใกล้บ้านมีคนอยู่ประมาณสามตีนะ
ไกลว่างนะครับ
เสาซ้ายเสาซ้าย
ไกลกับกลางว่างนะ
ระวังนะครับ
ไกลกับกลางว่างนะครับไกลกับกลางว่าง
เอ่อ หน้าบ้านผมฝากพี่มดนะครับถอยไปดูให้หน่อย
หน้าบ้านใช่ไหมหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้านมีคนมาใช่ไหมตะกี้พี่เอบอกอ่ะผมจะเริ่มจิ้มมานะใครต้องไปดูตรงไหนอ่ะ พิวดูเสาไกลให้หน่อย พี่แบงค์ดูกลางให้หน่อยครับ
พี่อยู่เสา
พี่ไปไกลพี่
พิวอยู่ตรงไหนไกล
ตีบนมาหน้าบ้านตีบนมาหน้าบ้าน
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
งั้นพิวดูไกล
เช็คประดับด้วยนะครับมีสายมีพวกกดนะระวังประดับด้วยนะครับมีคนกดประดับนะ
โอเคเคยกำลังไป
โอ้ยลืมเอาบัฟไปนี่ ลืมเอาขุดขึ้นมา ลืมเอาขุดขึ้นมาลืมเอาขุดขึ้นมาไม่นะ
กลางมีเราอยู่กับใครวะกระจึงนึงเนี่ย
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าเออ
ฟ้าอยู่ที่นึง
ฟ้าอยู่ทั้งไกลแล้วก็กลางนะครับ
กลางมีหน่อยเดียวฟ้ากลางมีหน่อยเดียวแต่ไกลน่าจะเยอะแน่เลยไอ้ใกล้น่าเยอะแน่เลยใช่ไหมแล้วไกลเป็นไงบ้างไกลเป็นไงบ้าง
ไกลไม่ค่อยมีคนครับไกลไม่ค่อยมีคนเฮ้ยสีแดงมาแล้ว come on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  มาแล้ว
ระวังนะระวัง
come on มาแล้ว ตอบรับ
ห้าวิ
ตอบรับคำเรียกหน่อยตอบรับความอัญเชิญหน่อย ตอบรับอัญเชิญหน่อย
โอเคโอเคโอเค
สิบวิก่อนยึดเตรียมนะครับ
เออหน้าบ้านไม่มี
หน้าบ้านมีคนยึดไหมระวังหินกิวนะระวังหินกิวดูหินหน่อยตีบอสฝากดูหินหน่อยนะครับ
อ๋อ
มีบ้านบ้านมีแอดอยู่บ้านมีแอดอยู่นะ
ยืนไปยืนไป
แล้ว
ระวัง
สามโซนเลยระวังสามโซนเลย
ระวังหินอย่างเดียว
เออท่าไหนท่าไหนมันท่าไหนมันไอ้น้ำตายแล้ว มันเรียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไปหินไหนไปหินไหนไปหิน
ระวังหิน
ไปที่ครับ
เฮ้ยมีคนตี เดี๋ยว
มีคนตีกันมาหน่อยกันมาหน่อย เดี๋ยวจบไวๆ แดงมาเยอะนะครับแดงมาเยอะ แดงมาเยอะ
กลางไม่มี
โอเคตาย
กลางกลางมีมีมาไม่เยอะมีมาสอง
กลางกลางไหวอยู่ไกลได้ไหมไกลได้ไหมจบแหละดูแล้วถ้าหินไม่แตกจบจบ perfect game
ตายตาย
perfect score perfect match แล้วแล้วปิดเกม จบ
เหลือกลางคนเดียวเหลือกลางคนเดียว
เข้ากลางนะครับ
กลางได้แล้วได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวย
เออ
โอ้โห ไม่ได้ยิงใครสักคนเลยเนี่ย
โอ้โหแล้ว top kill ที่เขา
ไอ้บ้านนี่มันฆ่าใครตั้งแปดสิบสอง
แปดสิบสองคน
แล้วมึงฆ่าใครเนี่ย
ไม่เจอคนเลยใครแปดสิบสองคนวะ
นี่มันปั๊มเด็ก
มึงฆ่าใครเนี่ย
เช็ดโค
มันปั๊มเด็กเปล่า
เชี่ย มีผมอยู่ในนั้นคนนึงแน่ๆแต่โดนมันฆ่าเหรอวะเหี้ยแปดสิบสองคนเหรอวะเชี่ย
ปั๊มไปไม่ชนะก็ไม่ประโยชน์
แจมแจมแจม พลังแห่งพลังแห่งมหาชนชาวกิวขอบคุณมากครับวันนี้
เบฟมีคนลงไหมเนี่ย
มีมีโอ้เพียบเลยพี่เจ็ดแปดคนน่ะ
พิวพิวเราไปกันเลยพิวขอลงไปข้างล่าง
ใจเย็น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 
พี่แบงค์เปิดตีหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ตีหนึ่ง
โอเคโอเค
ปรับแข่งด้วยนะถ้าจะ อาร์ วี ฮะ
มามามาเอาไปมา
เอ้ยรางวัลรางวัลดูก่อนดูข้อมูลก่อน
โอ้ไม่เคยทันอ่ะ
capture
ห้าสิบคนไหมห้าห้าไหม
ชุบไปยี่สิบห้าเหรอพี่
ไปแล้ว
ไปไปห้ากันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำแป๊บนึง
ไม่มีรางวัลอะไรให้อ่ะโอ้แต่ชุบและโหดมากเลยโอ้โหแล้วชุบเป็นหนักมากเลย สวยสวยสวยขอบคุณครับ กลับงามงามสามทีฮะเจอกันวันพฤหัสครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นพฤหัสนี้ไม่ก็พฤหัสหน้าพฤหัสหนึ่งอาทิตย์บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งแนวละ เอ่อพี่แบงค์เปิดเตียงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา ไอ คิว ผูก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคตัวไหนพี่
มาเลย ตัวหลักดิ
ตัวหลักเลยนะโอเค ทีมินไว้ไปแล้ว
พวกนั้นไปไม่ไหวมั้ง
วันนี้ไวไปหน่อยห้าทีจบแล้ว
ไวไววันนี้ไวมากใครไปธนา เอ็กฮิวนะ เอาเลข ไอ ดี ไหมใครมีตัวเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลข ไอ ดี ให้ เลข ไอ ดี ส่งไปในไลน์นะฮะ ส่งไปในแชทกิลด์ด้วยไม่รู้อยู่ส่งไปทุกทางอ่ะ
โลล่าโลล่าที่มาเร็วจังเลย
จบไวจน
นี่โอ๊ตเอาพระเด็กในดีไปทำไม
จบไวจนดูไม่ออกอ่ะว่าฆ่ากันไปเท่าไหร่อะไรยังไง
ฮะเอาเอาพระตัวเด็กในดีไปทำไมน่ะ
เร็วเกิน
ว่าไงแบงค์
เอาพระตัวเด็กในดีไปทำไมก็ตัวหลักลงไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่าลงแล้วไม่ quest quest
อ๋อปะ